สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ต่างๆอะไรบ้างครับ
เข้ามาร่วมเนี่ย เราก็จะจ่ายเงินตามที่เขาจัดบริการไปคราวนี้มันก็มีบางหน่วยที่ไม่ได้คือผมอยู่ในสำนักงานพื้นที่ ในอุดรเนี่ยให้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ความร่วมกัน
กี่คลินิก
นี่จะเป็นคลินิกเดียว
โอเค อันนั้นเลยเบิก ที่ไม่จริงใช่ไหม
มันจะมีอีกเนี่ย
ส่วนที่สปสช.ไปสัมภาษณ์ประชาชนแล้วก็เขาไม่ได้รับบริการจริงครับ ก็เลยเหมือนหลอกคุณหลงเชื่อให้ว่าเขาให้บริการจริง ยอด
อันนี้คือผู้แจ้งหรือผู้
มอบอำนาจ
เอาละ ผู้ต้องหา
ผู้มอบอำนาจ
ท่านไหน
ถ้าเรียกเป็นหัวหน้าใหญ่ที่ส่วนกลางด้านกฎหมาย เป็นผู้ช่วยเลขาธิการมอบอำนาจมา
จะมีนี่ครับ เราจะเตรียมไว้ตรง เป็นยอด ครับแล้วก็จะมีหน้าสรุป
ล้านห้า ประมาณกี่คน มีแล้วประมาณกี่คน
ทั้ง 965 รายครับ แล้วก็เป็นครั้งที่เขามาความถี่ครับมารับบริการซ้ำอยู่ที่ 7,000
อยู่ตรงไหน
พลาไปครับ ประมาณน่าจะสัก2ประมาณ3 กิโล ตรงข้ามเยื้องๆวัดครับ
ทางบ้าน ทางบ้านผ่อน
ใช่ครับ
ทางกุดจับใช่ไหม
ใช่ครับมันจะปิดตัวลงแล้ว
พยาน965 ราย มีเบอร์โทรไหมไหม
เบอร์โทร
ตั้งแต่คณะกรรมการเนี่ยพยานเยอะ แจ้งเข้ามาหรือยัง อยู่ที่แถวไหน ฮะ
ว่าเวลาไปคุยกับประชาชนนะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รับการนวดไม่ได้รับอะไร
เออ
ครับ
เป็นร้านนวด
ใช่ครับเป็นคลินิกแผนไทยนวดสปสช.ก็จะจ่ายเงินให้เขาตามที่เขาส่งมาเบิก กับเราครับ เป็นทำนิติกรรมสัญญา เขาก็จะเปิดคลินิกแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของคลินิกครับ
เจ้าของ
ใช่ครับ
ที่จดทะเบียน และขออนุญาต หรือว่ามีใครเป็น
ไม่มีเอกสารที่
ที่ว่าเขา
ของขึ้นทะเบียนใช่ไหมครับ
สพ7สพ
คนเดียวหรือหลายคน ธวัชชัยนี่คือเป็น
ครับ
ผู้นวด
ครับคุณนวดรวมด้วย
ก็สามคน อนุญาตเลย ถ้าผู้ขออนุญาตคนเดียวมันก็น่าจะกดมีหลายคนอย่างนี้ครับ
ต้องเอามาเพิ่มด้วยเลยนะครับใบขออนุญาตเดี๋ยวเราจะได้ไปปริ้นมาเพิ่ม
ได้ครับ
ผมว่าน่าจะเตรียมใบ257
เฟซบุ๊กไปก็โทรมาหาข่อย เออโทรก็บอกมันเป็นซี่ซี่ เออ ว่าบอกว่าผม
ไม่
เออ
แต่เขาบอกว่าให้เอาเอกสารส่งเสร็จตอนไหนก็ได้ ก็จดชื่อไว้อยู่ ได้งั้นขอให้ก่อนได้ เพิ่มแล้วทีนึงมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับ หน่วยนวัตกรรมที่เข้าร่วมกับเราและพบการกระทำที่ไม่เป็นไปตามประกาศที่ไม่ถูกต้องครับเนื่องจากว่าเขตสาธารณสุขเราเนี่ย พื้นที่เราเรียกว่าเขตพื้นที่สุขภาพที่8นะครับตอนนี้เราดำเนินการแจ้งไปแล้วนี่ รวมอันนี้จะเป็นแห่งที่3สัปดาห์ก่อนนั้นเราไปแจ้งที่หนึ่งและที่สกลนคร เมื่อเช้านี้ที่หนึ่งและที่นี่เป็นแห่งที่3ของเขตเรา
มูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับที่เรามาแจ้งในวันนี้
ของที่นี่ก็ล้านกว่าบาทครับ4แห่งนี้รวมคือ 7.1 แต่ยังมีที่อื่นคือเราต้องรอให้กรรมการส่วนกลางดูข้อมูลหลักฐานก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าถ้าใช่เขาจะสั่งลงมาว่าให้เราไปดำเนินการซึ่งก็จะมีขึ้นไปอีกหน่วยนวัตกรรมของเราเนี่ยมีทั้งหมด7สาขาวิชาชีพนะครับก็จะเป็นคลินิกแพทย์แผนปัจจุบันนะครับคลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกแลบคลินิกทันตกรรม แล้วก็มีร้านยา แล้วก็ คลินิกอะไรนะครบอย่าง7เนี่ย อะไรนะ กายภาพพูดเลยนะกายภาพบำบัดก็จะมีอยู่7นวัตกรรมซึ่งอันนี้จะถือว่าเป็นเราเรียกว่าเป็นหน่วยนวัตกรรม อันนี้สำหรับศัพท์ทางของเราแต่ว่าถ้าเกิด ที่เราประชาชนจะรู้จักอยู่แล้วคือเรียกว่าเป็นคลินิก พวกนี้เหล่านี้ก็จะเข้ามาร่วมจัดบริการเพื่อลดความแออัดแล้วก็เพิ่มความสุขสบายในการเข้าถึงบริการกับพี่น้องประชาชนตามนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่เริ่มแรกเนี่ยต้องบอกว่าการจัดบริการเนี่ยเราเป็นหน่วยราชการที่จะต้องลงไปกำกับว่าหลังจากที่เราจัดนโยบายไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอุปสรรค อะไรเกิดขึ้นบ้างเราก็ลงไปดูว่าหลังจากจัดบริการแต่ละหน่วยไปแล้วมีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะครับตั้งแต่เบิกไม่ถูกต้องหรือติดขัดอะไรที่เราจะต้องมาปรับปรุงเราก็ไปเจอว่า หน่วยนี้เนี่ย มีการเบิกที่ไม่ถูกต้อง ก็คือเขาอาจจะจัดบริการหรือไม่ได้อะไรต่างก็ตามแล้วถึงเวลาเบิกเนี่ยคีย์เข้ามาแล้วเราก็จ่ายหลังจากนั้นเราไปตรวจสอบกับพี่น้องประชาชนที่ให้บริการก็พบว่า ไม่ได้รับบริการประชาชนส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่เคยได้เข้ารับบริการเลย นี่ก็คือจึงเป็นที่มาของ เหตุว่าทำไมเราถึงต้องมา แจ้งความดำเนินคดีในวันนี้ครับก็คือหลักของราชการเราก็คือว่า ให้บริการปุ๊บเขาจะคีย์เข้ามาก่อนเราก็จะเอาข้อมูลที่เขา บันทึกเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ชดเชยเขา เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะมีการค่อยไปตรวจสอบทีหลังเนื่องจากว่ามันมีบริการหลายอย่างนะครับฉะนั้นพอเรามาตรวจทีหลังจะเจอว่าสิ่งที่เขาบันทึกเข้ามาเนี่ยว่ามีการจัดบริการรูปแบบนี้ไม่ได้มีจริงเพราะประชาชนที่รายชื่อที่เขาบันทึกเข้ามาว่าเป็นคนนี้นายกนายขอเนี่ยเข้ามารับบริการ แต่พอเราไปสอบถามจริงๆแล้วนายกนายขอบอกไม่เคยเข้าเลย แต่เขามีการบันทึกเข้ามา แล้วเราก็ได้ทำการชดเชยการจัดบริการนี้ให้เขาไปแล้วเนี่ย ในส่วนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทางสปสช.เองเรากับทางสาธารณสุขจังหวัดทุกที่นะครับการที่หน่วยเหล่านี้จะขึ้นจัดบริการได้เนี่ยเราก็จะต้อง ให้เขาไปดำเนินการขอขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องในการขออนุญาตจัดบริการกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะไปต้องไปตรวจสอบให้ครบก่อนเนาะว่ามีองค์ประกอบของหน่วยนวัตกรรมนั้นๆเนี่ยหรือคลินิกนั้นๆเนี่ยครบตามวิชาชีพนั้นๆหรือเปล่า เสร็จปุ๊บก็ ทั้งหมดเมื่อหลักฐานถูกต้องก็จะประสานมาที่เราที่จะขึ้นทะเบียนฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาเหล่านี้เราก็ได้แจ้งไปทางสาธารณสุขจังหวัด รับทราบแล้วก็ลงดำเนินการตรวจสอบร่วมกับเราอยู่ด้วยแต่หลังจากนี้ไปถามว่าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วสปช.เราเองก็ได้มีการทบทวนแล้วก็ได้พยายามเน้นย้ำสื่อสารออกไปถึงการกระทำที่การปฏิบัติที่ถูกต้องในการเบิกจ่ายเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกครับในพื้นที่เขต 8 เราซึ่งดูแลอยู่ 7 จังหวัดสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรเนี่ยเรา จะดูครอบคลุมตั้งแต่นครพนม นะครับตะวันออกนี่ยาวไปจนถึงจังหวัดเลย ก็คือเรียกว่าอีสานตอนบนเนาะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีอีกไหมมีอีกในอีกหลายๆจังหวัดทั้ง 7 จังหวัดเราจะมีหน่วยคล้ายๆอย่างนี้ที่เราต้องกำกับตรวจสอบอีกแต่ถามว่าจะมีหน่วยไหนบ้างเราก็ต้อง ดูต่อไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่เราลงไปเก็บข้อมูลไปตรวจสอบหลายๆอย่างจนเรามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำถูกหรือไม่ถูกอย่างไรเราถึงจะมาดำเนินการต่อไปได้ครับ
หากประชาชนอยากจะร้องเรียนแบบนี้บ้างเนี่ยต้องประสานทางไหนได้บ้างครับ
ครับตอนนี้แน่ๆเลยก็คือเราจะมีสายตรง 1330 ก็คือสาย สามารถที่จะประชาชนสามารถร้องเรียนก็ได้นะครับหรือ สอบถามเรื่องต่างๆได้ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ประชาชนสามารถแจ้งเข้ามาได้ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ถูกต้องอย่างไรให้เราได้รับทราบได้ครับซึ่งจะเป็นสายจากส่วนกลางที่อยู่ที่กรุงเทพหลังจากนั้นรับเรื่องแล้วเขาก็จะประสานมาที่เขตพื้นที่เราลงไป ตรวจสอบต่อไปครับเวลาที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับ เวลาประสานลงมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวว่า จะมีชื่อท่านปรากฏอันนี้เราจะเก็บเป็นความลับนะครับเราจะไม่ได้แจ้งว่าใครเป็นคนแจ้งหรือใครเป็นคนร้องเรียนเข้ามานะครับ